อ่าแล้วครับสวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูน้องก็จิซ้อมฟุตบอลกับโค้ชเต้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม แล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็ฝนเพิ่งตกมานะครับเพิ่งจะหยุดไปก็แฉะนิดหน่อยครับ แล้วก็พัตเตอร์กำลังจะ ย้ายไปที่ใหม่แล้วนะครับเพราะว่า ไปคัดตัวมาครับสี่สิบคนเอาแค่สี่คนแล้วคัตเตอร์พัตเตอร์ก็ติดนะครับที่สาธิตราชบุรีนะครับ เดี๋ยวก็อีกไม่กี่วันก็จะมีพิธีพิธีส่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันก่อนครับเหมือนว่าวันนี้พัตเตอร์จะไม่มานะครับเห็นว่าไปสอบ โอเคไปดูข้างในข้างในกันครับปะครับวันนี้ก็ไม่มี gimbal เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าฝนทำท่าเหมือนจะตกต่อก็เลยไม่ได้หยิบลงมานะฮะ ครับ ก็แฉะๆนิดนึงครับ